ดาวฤกษ์ในกาแล็กซีเกิดจากการยุบตัวของเนบิวลา เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของเนบิวลาเองในขณะที่แก๊สยุบตัวจะเกิดความดันและความร้อนสูง กลายเป็นดาวฤกษ์ก่อนเกิดและกลายเป็นดาวฤกษ์ในที่สุด วิวัฒนาการของดาวฤกษ์ขึ้นอยู่กับมวลของดาวฤกษ์ก่อนเกิด และจะจบชีวิตลงด้วยการระเบิดที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา ก่อนจะกลายเป็นดาวยักษ์แดงและดาวแคระขาวในที่สุด ดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยมีแสงสว่างไม่มาก ใช้เชื้อเพลิงน้อยจึงมีช่วงชีวิตที่ยาวและจบชีวิตด้วยการไม่ระเบิด เช่นดวงอาทิตย์จะจบชีวิตลงด้วยการเป็นดาวแคระขาว ดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่มีมวลมากมีแสงสว่างมากจะใช้เชื้อเพลิงอย่างสิ้นเปลืองในอัตราที่สูงมาก จึงมีช่วงชีวิตที่สั้นกว่า และจบชีวิตด้วยการระเบิดอย่างรุนแรงที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา ดาวฤกษ์ที่กำเนิดจากดาวฤกษ์ก่อนเกิดที่มีมวลขนาดเดียวกัน จะมีการวิวัฒนาการที่เหมือนกัน เช่นดาวฤกษ์ที่มีมวลใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์จะมีช่วงชีวิตและมีการเปลี่ยนแปลงแบบเดียวกับดวงอาทิตย์นั่นเอง ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่นักดาราศาสตร์นิยมศึกษาเนื่องจากอยู่ใกล้โลกมากที่สุด ดวงอาทิตย์เกิดจากการยุบรวมตัวทำให้ความดันของเนบิวลาเพิ่มขึ้นส่งผลให้อุณหภูมิภายในเนบิวลาสูงขึ้นด้วย เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นมากเนบิวลาจะกลายเป็นดวงอาทิตย์ก่อนเกิด เมื่อแรงโน้มถ่วงมากกว่าแรงดัน ดวงอาทิตย์ก่อนเกิดจึงยุบตัวลง อุณหภูมิสูงมากขึ้น ทำให้เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ที่แก่นและเป็นแหล่งพลังงานของดวงอาทิตย์ก่อนเกิด ซึ่งกลายเป็นดวงอาทิตย์ในท้ายที่สุด ตอนที่ดวงอาทิตย์ถือกำเนิดขึ้นเมื่อ สี่จุดหก พันล้านปีก่อนดาวฤกษ์ของเราดวงนี้เคยมีวงแหวนล้อมรอบอยู่อย่างน้อยสามชั้น ซึ่งในเวลาต่อมาโครงสร้างของวงแหวนเหล่านี้ได้กลายมาเป็นต้นกำเนิดของโลก ดาวเคราะห์บริวาร แถบดาวเคราะห์น้อย และวัตถุอวกาศต่างๆในระบบสุริยะ ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยไรซ์ของสหรัฐอเมริกา ตีพิมพ์การศึกษาล่าสุดในวารสาร Nature Astronomy ฉบับวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยระบุว่าได้ใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ค้นหาคำตอบในเรื่องที่ว่า เหตุใดระบบสุริยะของเราจึงไม่มีดาวเคราะห์คล้ายโลกที่ขนาดใหญ่กว่า หรือที่เรียกว่า Super Earth บ้างเลย ทั้งที่ดาวเคราะห์ประเภทนี้พบได้ทั่วไปในกาแล็กซีทางช้างเผือก โดยมีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในหมู่ดาวบริวารซึ่งโคจรวนรอบดาวฤกษ์ที่คล้ายกับดวงอาทิตย์ ด้วยเหตุนี้ค่ะทีมผู้วิจัยจึงได้สร้างแบบจำลองการก่อตัวของระบบสุริยะตามแบบอย่างของดาวฤกษ์อายุน้อยที่เพิ่งถือกำเนิดได้ไม่นาน ซึ่งส่วนใหญ่จะมีจานฝุ่นก่อกำเนิดดาวเคราะห์ล้อมรอบอยู่ และหากสังเกตดูภายในกลุ่มฝุ่นและก๊าซที่หมุนวนรอบดาวฤกษ์เกิดใหม่ให้ดีแล้ว จะพบว่ามีวงแหวนซ้อนอยู่หลายชั้นทีเดียว เมื่อป้อนข้อมูลลงไปในโปรแกรมแบบจำลองดังกล่าว ทีมผู้วิจัยพบว่าดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ แปด ดวงและแถบดาวเคราะห์น้อย สามารถก่อกำเนิดขึ้นได้จากวงแหวนที่ล้อมรอบดวงอาทิตย์ในอดีต โดยแร่ธาตุที่เป็นองค์ประกอบรวมทั้งตำแหน่งที่ตั้งและอุณหภูมิภายในวงแหวนแต่ละชั้น สามารถอธิบายถึงประวัติความเป็นมาของระบบสุริยะ รวมถึงสาเหตุที่มันมีโครงสร้างในแบบที่เราทราบกันอยู่ในปัจจุบันด้วย วงแหวนของดาวฤกษ์อายุน้อยนั้นเกิดจากการที่กลุ่มฝุ่นและก๊าซเข้ามารวมตัวกันในบริเวณชายขอบของกันชนแรงดัน ซึ่งเป็นแถบที่มีแรงดันสูงคอยกั้นขวางไม่ให้อนุภาคจากภายนอกเข้าไปได้ กันชนแรงดันในจานฝุ่นของดาวฤกษ์ทำให้เกิดวงแหวนก่อตัวเป็นชั้นๆ และมีการสะสมของอนุภาคต่างๆเป็นก้อนใหญ่ขึ้น ซึ่งต่อมาก็จะกลายไปเป็นเมล็ดพันธุ์หรือตัวอ่อนของดาวเคราะห์ที่ทำให้ดวงดาวและวัตถุอวกาศในระบบสุริยะเริ่มก่อตัว วงแหวนชั้นในที่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุดและมีอุณหภูมิสูงสุดได้ให้กำเนิดดาวเคราะห์ชั้นใน อย่างดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร และแถบดาวเคราะห์น้อยใกล้ดาวอังคาร จากฝุ่นของเม็ดทรายเล็กจิ๋วหรืออนุภาคของแร่ซิลิเกตเป็นส่วนใหญ่ ส่วนวงแหวนชั้นกลางซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่าได้ให้กำเนิดดาวเคราะห์ก๊าซอย่างดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน เนื่องจากมีองค์ประกอบหลักเป็นอนุภาคน้ำแข็งหรือละอองหิมะนั่นเอง ส่วนวงแหวนชั้นนอกสุดซึ่งประกอบไปด้วยอนุภาคน้ำแข็งแห้งหรือละอองหิมะของคาร์บอนมอนอกไซด์ก็ก่อตัวเป็นดาวเคราะห์น้อยและวัตถุอวกาศในแถบไคเปอร์นั่นเอง เมื่อทีมผู้วิจัยทดลองเปลี่ยนการตั้งค่าในแบบจำลองคอมพิวเตอร์ใหม่โดยเจาะจงให้วงแหวนชั้นกลางของดวงอาทิตย์ก่อตัวช้าลงกว่าเดิมผลปรากฏว่ามีการก่อตัวของดาวเคราะห์ซูเปอร์เอิร์ธเกิดขึ้นในระบบสุริยะซึ่งดาวเคราะห์ประเภทนี้แม้จะมีสภาพคล้ายโลกแต่ก็มีขนาดใหญ่กว่า สองถึงสาม เท่าและมีมวลมากกว่าได้สูงสุดถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว ดอกเตอร์อิซิโดโรกล่าวสรุปว่าหากวงแหวนชั้นกลางถือกำเนิดขึ้นช้ากว่าเดิมสักหน่อย อนุภาคต่างๆจากรอบนอกของจานฝุ่นที่ล้อมรอบดวงอาทิตย์อยู่นั้นจะสามารถเข้าไปยังด้านในของระบบสุริยะได้มากขึ้นและคงจะทำให้โลกของเรากลายเป็นดาวเคราะห์ซูเปอร์เอิร์ธที่มีขนาดใหญ่กว่าทุกวันนี้ ในอนาคตอีกประมาณ ห้าพัน ล้านปีเมื่อธาตุไฮโดรเจนที่เป็นเชื้อเพลิงของดวงอาทิตย์น้อยลงดวงอาทิตย์จะขยายตัวมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นร้อยเท่าของขนาดปัจจุบันทำให้ดวงอาทิตย์นั้นมีอุณหภูมิผิวลดลงสีเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดงกลายเป็นดาวฤกษ์สีแดงขนาดใหญ่มากเรียกว่าดาวยักษ์แดงและหลังจากนั้นดวงอาทิตย์ก็จะยุบตัวลงกลายเป็นดาวแคระขาวหรือประมาณหนึ่งในร้อยเท่าของดวงอาทิตย์ในปัจจุบันซึ่งจะส่งผลกระทบต่อโลกดังนี้ หนึ่งเลยก็คือผิวโลกจะร้อนขึ้นมากจนสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยอยู่ได้น้ำบนผิวโลกอาจจะระเหยไปจนหมดหากดาวยักษ์แดงมีขนาดใหญ่ถึงวงโคจรของโลกก็จะทำให้โลกถูกทำลายหรืออาจถูกหลอมละลายไป เมื่อดวงอาทิตย์ใช้ไฮโดรเจนที่แกนกลางหมดไปศูนย์กลางของดาวจะยุบตัวลงและเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่ด้านนอกทำให้ดวงอาทิตย์ขยายขนาดขึ้นเป็นดาวยักษ์แดงซึ่งอาจกลืนกินดาวพุธและดาวศุกร์ไปด้วย เมื่อผิวส่วนนอกของดวงอาทิตย์ระเบิดออกดาวจะสูญเสียมวลไปครึ่งหนึ่งแต่แกนกลางที่เหลือจะร้อนขึ้นถึง สามหมื่น องศาเซลเซียสอย่างรวดเร็วรวมทั้งแผ่รังสี X และรังสีอัลตราไวโอเลตออกมาจนทำให้มวลสารที่ระเบิดออกไปก่อนหน้านั้นเรืองแสงขึ้นซึ่งเนบิวลาดาวเคราะห์นี้จะส่องสว่างอยู่นานราว หนึ่งหมื่น ปี อย่างไรก็ตามค่ะมนุษย์อย่างเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นวาระสุดท้ายของดวงอาทิตย์ เพราะยิ่งมีอายุมากขึ้น ดวงอาทิตย์ก็จะยิ่งมีอุณหภูมิสูงขึ้น จนในอีกราว สองพัน ล้านปีข้างหน้าดวงอาทิตย์จะร้อนขึ้น จนถึงขั้นทำให้น้ำในมหาสมุทรเดือดได้เลยทีเดียว ยานสำรวจโซลาร์ออร์บิเทอร์ซึ่งเป็นยานสังเกตการดวงอาทิตย์ด้วยวิธีโคจรวนรอบ ถูกปล่อยขึ้นสู่ห้วงอวกาศเมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ที่แหลมคานาเวอรัลในรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา โดยภารกิจนี้เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การนาซาของสหรัฐและองค์การอวกาศยุโรปหรือ อี เอส เอ เพื่อศึกษาโครงสร้างและพลวัตทางพลังงานของดวงอาทิตย์ในรายละเอียดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นภารกิจหลักของยานโซลาร์ออร์บิเทอร์คือการเก็บข้อมูลและบันทึกภาพขั้วเหนือขั้วใต้ของดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่เคยมีผู้ใดได้เห็นอย่างชัดเจนมาก่อน โดยนักวิทยาศาสตร์คาดว่าบริเวณดังกล่าวเป็นที่อยู่ของหลุมโคโรนาจำนวนมาก ซึ่งเป็นบริเวณที่เย็นกว่าและหนาแน่นน้อยกว่าบรรยากาศอันร้อนแรงโดยรอบที่ชั้นนอกของดวงอาทิตย์ หลุมโคโรนาเหล่านี้เป็นช่องทางให้อนุภาคมีประจุพลังงานสูงภายในดวงอาทิตย์ สามารถเล็ดลอดออกสู่ภายนอกได้ ซึ่งเป็นที่มาของการเกิดลมสุริยะนั่นเอง ยานโซลาร์ออร์บิเทอร์จะคอยเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ดังกล่าวขณะที่เกิดขึ้นจริง เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาวิธีการทำนายสภาพอากาศในอวกาศ ซึ่งจะบอกล่วงหน้าได้ว่าเมื่อใดจะเกิดพายุสุริยะ หรือเกิดการปล่อยพลังงานระดับรุนแรงอย่างโซลาร์แฟลร์ที่อาจสร้างความเสียหายต่อระบบโทรคมนาคมและระบบจ่ายไฟฟ้าบนโลกได้ นักวิจัยขององค์การนาซากล่าวว่าบริเวณขั้วเหนือและใต้ของดวงอาทิตย์น่าจะมีสภาพแตกต่างไปจากส่วนกลางของดาว ซึ่งเราได้เห็นกันบ่อยครั้งอยู่แล้ว นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าเราจะรู้ถึงระดับความรุนแรงของวัฏจักรความเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์ในรอบต่อไปได้จากการเฝ้าดูสัญญาณต่างๆที่ส่งออกมาจากขั้วเหนือและใต้เป็นสิ่งแรก ยานโซลาร์ออร์บิเทอร์มีกล้องโทรทัศน์สี่ตัวที่สามารถขยายภาพพื้นผิวของดวงอาทิตย์ให้เห็นได้โดยละเอียด แม้ในจุดที่มีความกว้างเพียง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ทั้งยังมีอุปกรณ์ตรวจวัดต่างๆอีก หก ชิ้น เพื่อตรวจจับกระแสการพัดของอนุภาคมีประจุและความเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นติดตามมา สำหรับขั้นตอนการนำส่งยาน Solar Orbiter ขึ้นสู่ห้วงอวกาศนั้น ใช้จรวดตระกูลแอตลาสขับดันออกนอกโลก และเดินทางมุ่งหน้าสู่ชั้นในของระบบสุริยะ ก่อนจะอาศัยแรงโน้มถ่วงของดาวศุกร์และโลกเหวี่ยงตัวยานเข้าไปในวงโคจรของดาวพุธ ซึ่งห่างจากดวงอาทิตย์ราวๆ สี่สิบสาม ล้านกิโลเมตร เพื่อให้เดินทางเข้าถึงจุดที่อยู่เหนือขั้วทั้งสองของดวงอาทิตย์ได้พอดี โดยคาดว่ายานจะไปถึงจุดหมายปลายทางในอีก หก ปีหลังจากนี้ ล่าสุดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เพียงเกือบปีหลังการเริ่มต้นภารกิจ Solar Orbiter ซึ่งเป็นภารกิจร่วมกันระหว่าง อี เอส เอ และ NASA ยาน Solar Orbiter ก็สามารถถ่ายรูปการปลดปล่อยก้อนมวลสารจากดวงอาทิตย์ หรือ Coronal Mass Ejection หรือ ซี เอ็ม อี ได้เป็นครั้งแรกจากกล้อง SoloHI ของยาน ซึ่งทำหน้าที่เฝ้าระวังฝุ่นลมสุริยะ และคอสมิกเรย์ในบริเวณระหว่างดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ และก็นับว่าเป็นโชคดีของยานที่สามารถจับภาพ ซี เอ็ม อี อันแรกของมันได้ เนื่องจากยาน Solar Orbiter นั้นยังไม่ได้เข้าสู่โหมดการทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างเต็มที่ โดยเซ็นเซอร์ของ SoloHI ทั้ง สี่ อันของยานทำงานที่เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถทั้งหมดของมันเท่านั้น ยาน Solar Orbiter มีแผนเข้าสู่โหมดการทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างเต็มที่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ นอกจากที่ระบบการทำงาน SoloHI ของ Solar Orbiter ยังไม่พร้อมณตอนที่มันถ่ายภาพ ซี เอ็ม อี ได้แล้ว ตอนที่ทีมวิศวกรได้รับภาพถ่าย ซี เอ็ม อี ดังกล่าวนั้น ยาน Solar Orbiter เพิ่งจะโคจรผ่านด้านหลังของดวงอาทิตย์มาพอดี ซึ่งระหว่างที่ Solar Orbiter ถูกดวงอาทิตย์บังนั้น มันจะไม่สามารถสื่อสารกับโลกได้ และทีมของภารกิจก็ไม่ได้หวังว่ายานจะไปถ่ายอะไรได้ในตอนที่มันอยู่หลังดวงอาทิตย์ด้วย เนื่องจากยานยังอยู่แค่ในขั้น set up เท่านั้น ซี เอ็ม อี อันเดียวกันนี้เองก็ถูกยานอีกหลายลำถ่ายรูปไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นยาน Extreme Ultraviolet Imager and Metis ของ อี เอส เอ ที่ถ่ายภาพเคลื่อนไหวของ ซี เอ็ม อี วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ได้สอดคล้องกับเวลาตอนที่ Solar Orbiter ถ่ายได้พอดี ยาน Stereo A ของ NASA เองก็สามารถตรวจจับการเกิด ซี เอ็ม อี ดังกล่าวได้ด้วยเซ็นเซอร์ ซี โอ อาร์ ทู ของมัน ที่อาศัยหลักการนำแผ่นจานมาบังตรงดวงอาทิตย์ เพื่อบังแสงที่สว่างของมันเพื่อให้สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆดวงอาทิตย์ได้นั่นเอง จากข้อมูลดังกล่าวทีมนักวิทยาศาสตร์บนโลกจาก Moon to Mars Space Weather Analysis Office ของ NASA ก็ได้พลอตโมเดลทิศทางของ ซี เอ็ม อี ดังกล่าว โดยอิงข้อมูลจากยานต่างๆมาพลอตเพื่อให้เห็นว่ามวลสารจาก ซี เอ็ม อี ถูกปล่อยไปโดยยานลำไหนบ้าง ซึ่งการที่เราทราบว่ายานลำใดถูก ซี เอ็ม อี เคลื่อนที่ผ่านจะทำให้เราสามารถใช้เซ็นเซอร์บนยานเหล่านี้ศึกษา ซี เอ็ม อี เพิ่มเติมได้นั่นเอง ผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ของ อี เอส เอ กล่าวว่า ในฐานะมนุษย์เราคุ้นเคยกับความสำคัญของดวงอาทิตย์ที่มีต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกมาโดยตลอด สังเกตและตรวจสอบวิธีการทำงานโดยละเอียด แต่เรารู้มานานแล้วว่ามันมีศักยภาพที่จะรบกวนชีวิตประจำวันได้ หากเราอยู่ในการยิงแนวพายุสุริยะอันทรงพลัง เมื่อสิ้นสุดภารกิจ Solar Orbiter เราจะได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังที่ซ่อนเร้น ซึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของดวงอาทิตย์ และอิทธิพลของมันที่มีต่อโลกมากกว่าที่เคยเป็นมา ยานอวกาศ Solar Orbiter มีมวลโดยรวม หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม และมีความยาว สิบแปด เมตร เมื่อโคจรรอบดวงอาทิตย์จะทนต่ออุณหภูมิตั้งแต่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ถึงมากกว่า ห้าร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งมีอุณหภูมิสูงกว่าความร้อนของดาวเทียมในวงโคจรของโลกถึง สิบสาม เท่า ดวงอาทิตย์นั้นมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อพื้นที่ในอวกาศรอบตัวเรา โดยสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่ของมันทอดยาวไปไกลเกินกว่าวงโคจรของดาวพลูโตซะอีก ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับเป็นทางด่วนให้แก่ประจุอนุภาคจากดวงอาทิตย์ที่เราเรียกว่าลมสุริยะ เมื่อลมสุริยะระเบิดออกมาปะทะเข้ากับโลกของเรา มันก็จะก่อให้เกิดพายุประจุไฟฟ้าที่ไปรบกวนการทำงานของ จี พี เอส และระบบดาวเทียมสื่อสารต่างๆที่แย่ไปกว่านั้นก็คือมันอาจไปก่อให้เกิดความอันตรายต่อมนุษย์อวกาศได้ ดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับอนาคตถึงภัยอันตรายของพายุสุริยะนี้ นักวิทยาศาสตร์จึงต้องเฝ้าติดตามสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์กันอย่างต่อเนื่อง แต่เนื่องจากเราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้เพียงแค่มุมมองระนาบเดียวกับวงโคจรของโลกเท่านั้น ดังนั้นข้อมูลของดวงอาทิตย์ในมุมมองที่สูงกว่าหรือต่ำกว่านั้น ปรากฏให้เห็นอยู่น้อยมากในปัจจุบัน ดังนั้นการส่งยานสำรวจออกไปจากระนาบสุริยุปราคา ก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้มากกว่าที่เคย ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว